เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะแอดมินจะพามาดูการที่น้อง Lisa ติดเทรนด์บนเวยป๋อนะคะ แบบ 3 วันติดต่อกันตั้งแต่วันงานเนาะแล้วก็ยอดเข้าดูเนี่ยกว่าพันล้านครั้งเลย แล้วก็คลิปนี้จะมีบอกนะคะว่าแอนตี้น้องตอนนี้อภัพหนักมากจริงๆ ถึงกับต้องกุบางประเด็นเข้ามาปั่นในโซเชียลกันแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินจะพามาดูความเคลื่อนไหวทางฟากฝั่งจีนกันบ้างเนาะกับการที่น้องได้ไปร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ประเทศฝรั่งเศสมาค่ะทุกคน จะบอกว่าจริงๆ ชื่อน้องติดเทรนด์ในเวยป๋อยาวนานมากนะ ตั้งแต่ช่วงวันงานแล้วค่ะ แล้วก็ติดแบบทุกวันเลยน่าจะ 3 วันติดต่อกัน แต่เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะค่อยๆทยอยทยอยบอกแต่ละเทรนด์ละกันนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้าง กับเทรนด์แรกเลยค่ะวันงานที่น้องขึ้นแสดงที่งานกาล่าพีเซสจอนแท็กข่าวน้อง Lisa วันนั้นรู้สึกจะเด้งกันแบบกระจายมากอะในวันที่ 27 นะคะ เรียกว่าไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยชื่อของน้อง Lisa ก็แบบติดเทรนด์ในเวยป๋อได้สำเร็จละ แล้วครั้งนี้ก็ติดหลายหัวข้อด้วย เพราะว่าแอคข่าวใหญ่อย่างซีน่าเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเขาก็นำเสนอข่าวที่น้องไปขึ้นแสดงคอนที่การกุศลมาด้วยนั่นแหละ เรียกว่าแอคสื่อเองเขาก็เสนอข่าวกันไวด้วยนะ ก็เลยทำให้แม่ๆเองไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ ในการช่วยกันกระจายข่าวสารแล้วก็ผลงานของน้องในงานนี้ กับแท็กนะคะที่มีชื่อว่า Lisa จากคอนงานกุศลที่ปารีสค่ะ ก็คือง่ายๆว่าน้องกลับมาขึ้นเทรนด์ Hot Search หัวข้อร้อนแรงในเวยป๋ออีกครั้งได้สำเร็จแล้วนะ แล้วก็ทั้งตัวเลขการเข้าชมการแสดงก็คือหลักล้านแบบไวมากจริงๆ ล่าสุดเมื่อวานแอดมินเข้าไปดูนะคะ ไปเช็คมากับแท็กนี้ก็มีปริมาณการเข้าชมเนี่ยมากถึง 180 ล้านครั้งเลยค่ะ เรียกว่าเป็นแท็กที่ร้อนแรงมากตั้งแต่งานวันที่ 27 ที่ผ่านมา แล้วก็แท็กดังกล่าวก็ขึ้นอันดับ 1 ในหัวข้อแนะนำแล้วก็ในหมวดหมู่ Entertainment แต่ว่าในหมวดหมู่ Hot Search เนี่ยแท็กนี้ของน้อง Lisa เคยอยู่สูงสุดในลำดับที่ 2 นั่นเองนะ ส่วนคอมเมนต์แอดมินบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็คือเข้ามายินดีแล้วก็ชื่นชมน้องของเรากันเยอะอยู่พอสมควรแหละค่ะ เรียกว่าก็มาทั้งขาจอแล้วก็ขาประจำเนาะแม่ๆของน้องก็ยิ้มหน้าบานกันอยู่นะคะ เพราะว่าลูกสาวมีงานไงแล้วก็หลายคนก็บอกกันว่าโอ้ performance เธอดีมาก รูปร่างของ Lisa ก็สวยมากจริง ๆ บางคนก็บอกนะคะว่าเขาชอบมากเลยเวลาที่ Lisa ได้อยู่บนเวที เพราะว่าเธอเนี่ยได้แสดงถึงตัวตนของเธอให้ทั้งโลกได้เห็นว่าเธอนั้นเป็นคนที่เจ๋งขนาดไหน อ่ะทีนี้พอกระแสมันแรงอะค่ะแล้วกระแสมันไปในทางด้านบวกด้วยใช่ไหมฝั่งน้องแอนค่ะเขาก็ได้เวลาออกโรงแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เขาก็มากับหัวข้อใหม่นะคะ ทุกคนชนิดที่แอดมินไปอ่านโพสต์แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ของกลุ่มเขามาถึงกับต้องอุทานว่า อีหยังวะแอดมินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะแต่ว่ามีการพยายามปั่นข่าวโจมตีแล้วโพสต์ลงในเวยป๋อในทำนองที่ว่าชาวเน็ตบางคนเนี่ยค้นพบว่า Lisa ดูเหมือนจะไม่ใช่ผู้หญิงคือมันเป็นโพสต์ที่จะว่ามันตลกมันก็ดูตลกได้นะแล้วก็ดูอับจนหนทางมากจริงๆทุกคนคือแบบอาจจะไม่รู้จะโจมตีหรือหาประเด็นอะไรใส่น้องแล้วมั้งก็เลยเอาประเด็นนี้มาเล่นแทนนะคะคือกลุ่มนี้เขาจะโพสต์กันในทำนองที่ว่า Lisa จริงๆแล้วเนี่ยเธออาจจะเป็นผู้ชายและเธอก็เหมือนจะปกปิดเพศที่แท้จริงมานานนมแล้วส่วนอีกกระแสก็ตีกันเองค่ะบอกว่าน้องเพิ่งไปแปลงเพศเป็นผู้ชายมาหรือเปล่าพร้อมกับเอารูปที่แอดมินคิดว่าน้องแอนเขาน่าจะไปแต่งรูปแล้วก็ทำ fake news ใส่กันนั่นแหละแล้วพวกนางก็มาโพสต์ลงแบบนี้เพื่อที่จะแบบเหมือนกับประมาณว่าชักชวนให้คนทั่วไปเห็นพ้องต้องกันอะไรประมาณนั้นน่ะทุกคนก็ดูภาพจริงๆภาพนี้เองละกันค่ะเพราะว่าของจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเว้ยนี่แอดมินเอาภาพมาเปรียบเทียบกันจากสื่ออินเตอร์หลักนะคะที่เขาเข้าไปชมบรรยากาศในงานแล้วก็เอามาลงข่าวด้วยคือน้องเราแบบไม่มีนะคะอย่างภาพที่เขาเอาไปตัดต่อจริงๆคือเรียบเนียนสวยมากนะคะหรือไม่ก็ถ้าคิดว่ามันเป็นภาพมันหลอกกันได้ใช่ไหมก็ไปดูคลิปเต็มการแสดงคลิปเต็มมันก็มีจะเห็นว่าคือแบบมันไม่มีอะไรเลยแม่งไปทำอะไรกับภาพมาแน่ๆแต่ที่แอดมินหลุดขำออกมาจริงๆก็เห็นจะเป็นคอมเมนต์ในกลุ่มของน้องแอนเขาด้วยกันนี่แหละค่ะที่มาตบท้ายแล้วก็พยายามชักชวนให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้น คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่ Lisa อยู่ไทยอ่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมพวกคุณรู้ไหมว่าการผ่าตัดแปลงเพศของไทยน่ะคือก้าวหน้าไปมากจริงๆบางทีเธออาจจะอยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เป็นได้อ่ะคอมเมนต์นี้ก็คือบอกว่าน้องของเราเพิ่งไปแปลงเพศมาเมื่อปีที่แล้วประมาณนั้นแล้วก็อีกหนึ่งความคิดเห็นที่ย้อนแย้งกันแบบสุดลิ่มที่ประตูก็คือการที่ชอบกูว่าจริงๆแล้วน้องของเราอ่ะเป็นผู้ชายแล้วก็ปกปิดเพศที่แท้จริงมานานนมแล้วจนมันมีคอมเมนต์แนวนี้ออกมาค่ะว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าผู้ชายเต้นจะเต้นออกมาได้ดีกว่าผู้หญิงไงแล้วการเต้นมันต้องใช้ความแข็งแรงด้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่ what the fuck มากอะทุกคนคือเท่าที่แอดมินจับใจความได้เนี่ยก็คือพวกนางๆต้องการจะบอกแหละว่าที่ Lisa เต้นเก่งแรงดีไม่มีตกเพราะว่าใช้สูตรโกงจริงๆคือน้องเป็นผู้ชายแล้วมาแอ๊บอยู่ในวง girl group ตลกละหนึ่งคือเรื่องนี้ต้องถามอีก3สาวแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ตั้งแต่ 13 14 มั้งกินนอนอะไรก็คืออยู่ด้วยกันคือน้องเราก็เต้นเก่งเต้นหนักมันก็ผลักน้องของเราไปเป็นผู้ชายเลยเว้ยทุกคน โอ๊ยหัวจะปวดมากค่ะในใจที่หาข้อมูลมาเมื่อวานก็คือตูเข้ามาอ่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้งงมากนะไม่คิดว่าจะแบบสิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนี้นะคะคือคงจะแบบไม่รู้จะด่าหรือว่าไม่รู้จะขุดอะไรแล้วมั้งก็เลยเอาเรื่องนี้มาพยายามกลบกระแสของน้องแทนเนาะเอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ควรขำหรอกนะคะทุกคนเพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่าอีกฝั่งเขาก็พยายามปา fake news ใส่น้องเรานั่นแหละแอดมินก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบไม่อยากให้ซีเรียสมากนะเพราะแอดมินคิดว่าคนส่วนใหญ่คือเขาก็แยกแยะได้ว่าอะไรมันเป็นอะไรนะคะเอาจริงๆอ่ะกลุ่มน้องแอนที่พยายามทำแบบนี้แอดมินว่า น่าสงสารด้วยซ้ำเนาะคือเหมือนแบบไม่รู้จะเล่นประเด็นอะไรแล้วไงก็เลยเอาประเด็นนี้แหละหยิบประเด็นนี้จับมาแทนแต่จริงๆก็มีแค่คนกลุ่มนี้นี่แหละค่ะถ้าใครตามบ่อยปออยู่นานที่ปั่น fake news ใส่น้องเรามานานและรบกับแม่บาจีนก็กลุ่มนี้แหละแล้วก็แม่บาจีนก็แหกกันไปหลายรอบก็ยังคงเป็นคนกลุ่มเดิมๆนะคะซึ่งช่วงที่น้องไปเต้นที่ Crazy Horse อ่ะอันนั้นกลุ่มนี้ปั่นหนักมากทั้งคลิปทั้งรูปบทความคือใส่ fake news ว่าน้องไปเต้นเปลื้องผ้าหรืออะไรเยอะแยะบาบาช่วงนั้นพวกเราจะเรียกกันในนามว่าแก๊งกบนะคะแล้วก็ถ้าใครเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วเจอคอมเมนต์แย่ๆก็จะรู้กันดีค่ะว่าส่วนใหญ่คอมเมนต์ที่มันแย่ๆตามโพสต์ต่างๆก็จะมาจากคนกลุ่มนี้นี่แหละขาจงขาจรของชาวซีเน็ตอะไรเขาก็มีน้อยไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนาะ ทีนี้พามาดูอีกหนึ่งแท็กแล้วก็กลายเป็นคลิปไวรัลในเหตุการณ์ที่น้องแสดงไปในวันที่ 27 นะคะคลิปนี้ได้ถูกพูดถึงในจีนแล้วก็เป็นไวรัลที่มียอดรับชมหลายล้านครั้งเลยนะจากคลิปที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสนั่นก็คือคุณแม่บริจิสนะคะแกเดินมาหาน้องแล้วก็ให้น้องเราเนี่ยไปยืนถ่ายรูปตรงกลางภาพคลิปนี้ถูกโพสต์ขึ้นในเวยป๋อค่ะกับแท็กสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสลาก Lisa ไปยืนอยู่ในตำแหน่ง center ก็มีคนมากดไลค์ใต้โพสต์นี้ไปแสนกว่าไลค์นะคะซึ่งคอมเมนต์ด้านล่างก็มีทั้งชื่นชมน้องแล้วก็ยังคงถูกรบกวนไปด้วยแก๊งกบนะคะที่พยายามจะเข้ามา discredit น้อง Lisa ต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งโพสต์บอกคนที่อัปโหลดคลิปนี้ว่านี่พวกคุณว่างนักหรอโพสแต่เรื่องนักเต้นระบำเปื้องผ้าคนนี้อยู่ทุกวี่วันฉันได้กดรายงานโพสไปแล้วนะแล้วถ้าคุณโพสเกี่ยวกับเธออีกฉันจะรายงานอีกรอบอะไรประมาณนั้นแน่นอนค่ะว่ามันก็จะมีทั้งคอมเมนต์ขยะขยะของคนกลุ่มนั้นนั่นแหละค่ะแต่ว่างานนี้แม่จีนเขาก็ no สน no care เนอะกับขยะโซเชียลก็มาเชือดแบบนิ่มๆนะคะว่าชื่อแท็กของ Lisa เนี่ยขึ้นอันดับทั้ง1 2 3ของโลกด้วยซ้ำโดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง10ชั่วโมง3รายการมีการทวิตในเรื่องนี้เกิน1ล้านครั้งแล้วก็จำนวนการสนทนาในหัวข้อดังกล่าวก็มากกว่า 2-3 ล้านครั้งไปแล้วก็ไม่มีใครในบรรดาศิลปินหญิงชาวเอเชียหรอกนะที่สามารถเทียบเคียงความนิยมเหล่านี้จากทั่วทุกมุมโลกได้อันนี้ก็คือมาจบแบบนิ่มๆนะคะแบบที่ไม่ต้องมาพยายามปั่น fake news ใส่ทุกคนว่าจริงๆแล้ว Lisa ไม่ใช่ผู้หญิงนะเพราะว่าอันนี้มันดูอาภัพมากจริงๆทีนี้ก็มาต่อกันที่แท็กต่อมาเลยค่ะหลังจากที่น้อง Lisa ของพวกเรามาอัพภาพสวยๆจากวันงานลงทาง IG ลงไปแล้วใช่ไหมก็เลยติดเทรนด์ในเวยป๋อแบบต่อเนื่องอีกแล้วค่ะทุกคนกับแท็กภาพเบื้องหลังของ Lisa จากคอนเสิร์ตการกุศลในปารีสแล้วก็อีกแท็กหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือแท็กของลูกชายของอาณาจักร LVMH ก็คือหมายถึงพี่เฟรดนั่นแหละปรากฏตัวในงานการกุศลเพื่อสนับสนุน Lisa นะคะมีการกดเข้าไปดู2แท็กนี้รวมกันเกือบ400ล้านครั้งได้ก็เป็นอีกครั้งที่น้องติด Hot Search แบบต่อเนื่องติดต่อกันเลยจนกลุ่มแอนตี้ก็เริ่มโจมตีประเด็นเดิมๆแบบครั้งก่อนแล้วค่ะว่าน่าจะมีขบวนการซื้อ Hot Search ให้ชื่อของน้อง Lisa เนี่ยติดเทรนด์ในเวยป๋อแต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนคนเหล่านี้ก็ทำได้แค่นี้จริงๆนะก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรแบบเดิมๆนะคะ ทีนี้ก็มาต่อกันที่แท็กต่อมาค่ะ เป็นการโพสต์ของแอคใหญ่นะคะ จากซีน่าอีกเช่นเดียวกันเลย กับการประเดิมเคสโทรศัพท์มือถือของน้อง Lisa โดยในโพสต์เขาก็บอกนะคะว่าประมาณว่าทีมนักเต้นได้โพสต์ภาพหลังเวทีกับ Lisa แต่ว่าดูเหมือนว่าเคสโทรศัพท์ที่ Lisa ถืออยู่จะมีตัวอักษรว่า FA ปรากฏอยู่ด้วย ซึ่งชาวเน็ตต่างคาดเดากันว่าน่าจะย่อมาจากเฟเดริกอาโนนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายคนที่ 3 ของ LVMH อย่างไรก็ตามภายหลังภาพดังกล่าวก็ถูกลบออกไปแล้ว แล้วก็ในภาพเดียวกันนี้ Lisa ก็ได้มาโพสต์ลงทาง IG แต่เธอก็ได้ crop ภาพตัดเคสโทรศัพท์ออกไป กลายเป็นว่าแท็กนี้มีคนเข้ามาอ่านมากถึง 140 ล้านครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้ทำให้แท็กดังกล่าวขึ้นอันดับหนึ่งในหมวดหมู่ Entertainment ของเวยป๋ออีกครั้งหนึ่งเนาะ ต้องบอกเลยว่าคนจีนส่วนใหญ่ก็คือสนใจใคร่รู้ในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนคอมเมนต์แอดมินบอกเลยค่ะว่ากดแปลแล้วมันแปลออกมาไม่ได้ใจความจริงๆทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยนะคะว่าแฟนๆแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันยังไงบ้างเนาะแต่เป็นว่าขอสงวนการแปลในบทความนี้ไว้ก่อนละกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็กลัวจะแปลผิดพลาดไปจริงๆแน่นอนค่ะว่ามันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมาตอกย้ำด้วยลุคคุณหนู ที่มายืนถ่ายภาพคู่กับคุณแม่รีฮันน่า ก็เลยกลายเป็นว่าแท็กการร่วมเฟรมเดียวกันของ2ควีนได้ขึ้นเทรนด์ในเวยป๋ออีกแล้ว แล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่ engage ล้นหลามนะคะ ทั้งการไลค์แล้วก็ยอดแชร์ ไม่ต้องห่วงค่ะงานนี้ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ยินดี แล้วก็ชื่นชมลูกสาวของเรากับคุณแม่รีฮันน่าทั้งคู่นั่นแหละ เพราะว่า2ควีนคือเป็นควีนที่ต่างช่วงระยะเวลากันนะ แล้วก็ได้มาเจอกันสักทีหนึ่ง ก็จะมีคอมเมนต์ในเชิงแบบว่าในที่สุดสองสาวก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันสักทีหนึ่งแล้ว ส่วนคอมเมนต์จากแฟนๆหลายต่อหลายคนก็บอกว่า Lisa สวยมากใบหน้าของเธอเด็กมากๆด้วย อะไรประมาณนี้ละกันนะคะสรุปเลยละกัน เรียกว่า 3 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่น้องขึ้นแสดงจนถึงเมื่อวานนี้อะค่ะ ชื่อของ Lisa ติดเทรนด์ในเวยป๋อแบบต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน จริงๆเป็นแท็กเกี่ยวกับภาพแล้วก็คลิปบรรยากาศงานนี้ไปทั้งหมดประมาณ 7 แท็กได้มั้งถ้ามินนับไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าผิดยังไงขออภัยด้วย ซึ่งพอรวมๆแต่ละหัวข้อกันเนี่ย ก็คือมีคนเข้าไปอ่านมากกว่าพันล้านครั้งไปแล้ว เรียกว่าชื่อนี้คือฮอตแล้วก็ร้อนแรงบนเวยป๋อจริงๆนะคะ นี่ขนาดไม่มีบัญชีในเวยป๋อเนอะแต่ว่าชื่อน้องกลับถูกพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์ขนาดนี้ ส่วนประเด็นเรื่องแอนตี้ก็มีเข้าไปป่วนในแอคข่าวใหญ่ๆเหมือนเดิมละค่ะ แล้วเขาก็ตัดพ้อตอบว่านะคะ ว่าแบบคุณเอาข่าวผู้หญิงคนนี้มาลงอีกทำไม เธอควรถูกแบนในจีนไปแล้ว blah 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 แต่ปรากฏว่าซีน่าแอคใหญ่คือเขาลงฉ่ำเลยค่ะกับงานที่ผ่านมา แบบประมาณว่าอีฉัน no สน no care นะคะ ไม่ว่าจะกระแสใดๆ แต่อยากจะลงข่าวของ Lisa ให้ทุกคนได้รับชมกันอะไรนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินนำความเคลื่อนไหวจากทางฝากฝั่งจีนมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะ